สวัสดีค่ะวันนี้ KP จะมาทำ Pick a Card นะคะสำหรับเดือนหน้าเนาะปีใหม่ละกันมกราสำหรับคนที่เกิดราศีมังกร นะคะ Spirit Guide please tell me จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะในเดือนมกราคมปีหน้าของชาวมังกร1 Seven of Cups ขึ้นมานะคะ KP รู้สึกว่า ถ้าจะให้พูดเลยก็จะต้องบอกว่า เป็นไพ่ที่ positive อยู่นะ เพราะว่าพูดถึงว่า Seven of Cups เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆอาจจะต้องเลือก หรือเพื่อนๆมีตัวเลือกมากขึ้น มีช้อยมากขึ้นนะคะ 1 เรารู้เลยว่าโอกาสจะเข้ามาเยอะมากๆใน เดือนมกราคมปีหน้านะStrength in Reverse มันเลยทำให้เพื่อนๆเนี่ย เหมือนประมาณว่าไม่ค่อยแน่ใจว่าจะไปทางไหนดี อาจจะพูดถึงโอกาส 1 อาจจะพูด 2 ทางเลือกเยอะ อาจจะพูดถึง 3 มันมีออปชันมากมาย แล้วเราไม่รู้ว่าเราควรจะทำยังไงดี เหมือนแบบ พอเรามีเยอะเรามีทางมากมายที่จะต้องตัดสินใจอะ บางทีเราไม่ค่อยมั่นใจว่า จะควรไปทางไหนดี ควรจะทำอะไรดีนะคะ Six of Cups in reverse โอเค เรื่องที่เด่นๆเลยนะ ที่ KP พูดมาเมื่อกี้ อาจจะเป็นพูดได้ว่าเพื่อนๆคนกรุ๊ป ชาวราศีมังกรเนี่ย คุณเนี่ยอาจจะคุยกับคนเยอะ ตอนนี้อาจจะดีลด้วยกับคนเยอะ หรือ ก็คุยทั่วไปแหละ ก็มีคนเข้ามาคุยเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆมากมายแหละ แต่มันยังไม่ strong มันยังไม่ใช่ อันนี้คือความรู้สึกของคนกรุ๊ปหนึ่งในเดือน ไม่ใช่คนกรุ๊ปหนึ่ง KP ติดอะ <laughs> ในชาวราศีมังกรนะคะ ก็คือเดือนมกราคมเนี่ย คุณอาจจะมีคนเข้ามาเยอะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่ เพราะคุณรอ Six of Cups คุณรอคนที่เป็นคนที่ใช่จริงๆ แต่ KP ทราบได้ว่าหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องงานนะ ว่า เดือนมกราคมอาจจะมีช้อยมากขึ้น มีโอกาสมากขึ้นนะคะ แต่เพื่อนๆก็อาจจะยังไม่ชอบ อาจจะยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี 1 ความไม่มั่นใจมีอยู่ในนั้น 2 ก็คือเรื่องความรักนะ เพื่อนๆก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตเพื่อนมากๆ เยอะๆ หลาย อยู่ๆก็ฮอตนะคะ แต่เพื่อนๆก็จะ ยังไม่รู้สึกว่าคอนเน็กกับใคร ความรู้สึกที่มี มันยังไม่แรงมันยัง ไม่ใช่นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีมังกร Three of Pentacles KP รู้สึกว่านะถ้ามันประกอบกับไพ่ Seven of Cups KP รู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะได้งาน ได้ทำงานใหม่ นะคะได้มีโอกาส collab กับ คนอื่นเป็น partner หรือได้งานใหม่นะเดือนมกราคมเพื่อนๆจะได้งานใหม่ นะคะ เรื่องงานนะเพื่อนๆจะได้งานใหม่แต่ส่วนเรื่องความรักเพื่อนๆยังไม่เจอคนที่ใช่ นะคะ ชาวราศีมังกร Seven ขอโทษค่ะ Five of Pentacles in reverse เดือนมกราคมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนๆตกงานอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนๆมีปัญหาเรื่องงานหรือมีปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่า เดือนมกราคมปีหน้าจะเป็นเดือนที่เพื่อนๆได้งานใหม่ เป็นเดือนที่เพื่อนๆแก้ไขสถานการณ์ได้เป็นเดือนที่เพื่อนๆได้แบบหลุดออกจาก สภาพ ทางการเงินสภาพทางการงานอะไรก็แล้วแต่นะคะเรื่องงานเด่นนะคะในการที่ได้งานใหม่ในการที่ collab กับคนอื่นนะคะออกจากสถานการณ์ที่ stuck นะคะในเรื่องการเงินการงานนะเดือนมกราคมจะเป็นเดือนที่เพื่อนๆได้งานมี option นะคะหลากหลายเข้ามานะคะแต่ความรักก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่หรือยังรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ เนี่ย Page of Wands in reverse พอเราพูดถึง เรื่องความรักเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยคุณน่ะ ไม่ค่อยมี passion ในเรื่องของความรัก เพราะว่ามันยังไม่ใช่ คือคุยไปก็เท่านั้นเหมือนเพื่อนๆแบบต้องการคนที่ใช่จริงๆก็คือ soulmate ของฉันอยู่ที่ไหนอันนี้เพื่อนๆต้องการ แบบนั้นนะคะ เดือนมกราคมเรื่องความรักของเพื่อนๆยังไม่เด่นแต่เรื่องที่เด่นก็คือเรื่องการงานการเงินนะคะเพื่อนๆจะได้งาน จะได้เงิน จะมีโอกาสมากมายเข้ามาหาเพื่อนๆนะคะรวมทั้งฮอตด้วยแต่เพื่อนๆไม่ connect ด้วยนะคะอันนี้คือในเดือนมกราคมนะปี 2021 นะคะของชาวราศีมังกร การเงินดีขึ้นนะคะสถานการณ์ต่างๆที่มันติดขัดพอไปในเดือนมกรา ในช่วงกลางเดือนอาจจะดีขึ้นคนอื่นเขาติดขัดใช่ปะ แต่เหมือนชาวราศีมังกรกลางเดือนกลับกลายเป็นดีขึ้นนะคะ Six of Wands ในเดือนมกราคมเหมือนที่ KP บอกนะคะว่าเพื่อนๆน่ะ จะต้องประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะถ้าเพื่อนๆอยากย้ายงานได้ย้ายถ้าเพื่อนๆอยากไปหา งานใหม่เพื่อนๆได้ไป KP รู้สึกว่าอาจจะเป็นงานที่ หนึ่งนะกรณีที่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นงานที่ต้อง move ตลอดนะคะหรือว่า2ออกจากที่ทำงานเก่าไปที่ทำงานใหม่นั่นแหละนะคะหรือ ย้ายร้านย้ายกิจการ หรือย้ายจากที่เก่าไปที่ใหม่ มันจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ Six of Wands นะ แต่การเดินทางมันเป็นการเดินทางแบบ successful เข้าใจไหม การเดินทางที่โอเคนะคะ การไปอย่างสวยงาม ของชาวราศีมังกร Hangman เหมือนที่ KP บอกนะคะว่าเดือนมกราคมเพื่อนๆจะรู้สึก โฟกัสแค่เรื่องงานนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเก็บตัวเงียบ แล้วก็ ไม่ค่อยจะไปสุงสิงกับใครนะ KP ไม่รู้ว่าเดือนมกราคมเกิดอะไรขึ้นนะคะ เหมือนเพื่อนๆแบบ prefer ที่จะทบทวนตัวเอง prefer ที่จะคิด ทบทวนในชีวิตเรื่องราวต่างๆ หลังจากปีนี้ใช่ปะ ดูว่า ฉันจะเอายังไงกับชีวิตฉันดี นะคะ เหมือนเพื่อนๆสงบมากขึ้น แล้วเพื่อนๆแบบว่า มองเห็นชัดเจนมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นความรัก เพื่อนๆไม่สามารถที่จะไป connect กับใครก็ได้แล้วอะตอนเนี้ย เพื่อนๆเข้าใจ KP ใช่ไหม เนี่ย Six of Pentacles เพื่อนๆแบบ ต้องการคนที่เป็นแบบ soulmate เท่านั้น เป็นคนที่ soul contract เท่านั้น เป็นคนที่ connect กันในระดับจิตวิญญาณเท่านั้นที่เพื่อนๆต้องการนะคะ เดือนมกราคมจะเป็นเดือนที่เพื่อนๆแบบ ตื่นรู้นะคะ แล้วก็ reconnect กับตัวเอง เพื่อนๆจะ connect กับตัวเอง แล้วเพื่อนๆรู้ว่าจะต้องการอะไร แล้วเพื่อนๆจะสงบจิตสงบใจในเดือนมกราคมนะคะ เพื่อนๆสามารถอยู่ได้ด้วยคนเดียว ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้รู้สึกเหงา ไม่ได้รู้สึก มีปัญหานะ การงานอาจจะเป็นการงานนะคะ ที่เพื่อนๆแบบ ตั้งใจทำเป็นอย่างมากนะ เดือนมกราคมจะเป็นเดือนที่เพื่อนๆได้แบบ take power back to yourself KP ได้ยินแบบนั้นนะคะ เหมือนประมาณว่าเพื่อนๆมีพลัง recharge ตัวเอง balance แล้วก็ เหมือนแบบปรับสมดุลใหม่ ในเดือนมกราคมของชาวราศีมังกรนะคะ เอาไปเดียว เผลอๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกแบบอยาก นั่งสมาธิมากขึ้นในเดือนมกราคมนะ คือ KP เห็นว่า ยิ่งเพื่อนๆแบบนิ่งเท่าไหร่ เหมือนเพื่อนๆก็ จะดีขึ้นเท่านั้นในพลังงานของตัวเองอะนะ ในเดือนมกราคม KP เห็นเพื่อนๆแบบสงบสุข แล้วก็ happy ที่อยู่กับตัวเอง แล้วก็ไม่รีบด้วยนะคะ เนี่ย Queen of Pentacles เหมือนที่ KP บอกเดะเลยนะจ๊ะที่รักชาวราศีมังกร เดือนมกราคมคุณจะ มั่นคงทางการงาน คุณจะรู้สึก secure คุณจะรู้สึก โอเคกับตัวเองมากๆ การงานดี การเงินดี คุณจะรู้สึก มั่นคงอะนะคะคุณจะไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกขาดไม่รู้สึกว้าเหว่คุณจะรู้สึกโอเคกับตัวเองมากๆนะคะ แล้ว มันก็คือความจริงนะคะเพราะว่าในเรื่องของ การเงินการงานมันโอเค ในเดือนมกราคมถ้าตอนนี้คุณไม่โอเคคุณจะโอเคในเดือนมกราคมนะคะ แต่ในเรื่องของความรักคุณไม่รีบนะคะคุณต้องการคนที่ เป็น soulmate เป็น soul contract เป็นจิตวิญญาณที่แบบ connect กันเท่านั้นที่คุณต้องการนะคะมันจะเป็นเดือนแห่งการตื่นรู้ด้วยของคน ของชาวราศีมังกรนะคะ Knight of Swords in Reverse คือในเดือนมกราคมเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะคุยกับใครนะคะฉันอยากจะ อยู่กับตัวฉันเองนะคะคือเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าไม่อยากคุยเรื่อยเปื่อยไม่อยากสูญเสียพลังงานเหมือนเพื่อนๆแบบ ไม่มีอารมณ์นั้นนะคะในเดือนนั้นก็คือเหมือนประมาณว่า อยู่กับตัวเองนะคะ เจริญจิตตัวเองแล้วก็ ไม่อยากคุยกับใครนะคะด้วย Five of Wands นะคะ ก็ให้ระวังนะคะในเรื่องของการที่จะมีปัญหา นะคะคือเพื่อนๆอะชาวราศีมังกรไม่มีปัญหากับคนอื่นนะแต่คนอื่นจะมีปัญหากับเพื่อนๆเพราะว่าเหมือนประมาณว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย มาปลีกวิเวก เพื่อนๆของเพื่อนๆก็จะงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆหรือถ้า ชาวราศีมังกรเป็นคนที่ private อยู่แล้วนะ ปลีกวิเวกอยู่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่ไหนเวลาเราทำตัวแตกต่างคนอื่นเขาก็จะมองเราเป็นแบบ <laughs> ไม่เข้ากรุ๊ป อันนี้แค่บอกว่าเตือนไว้แต่ความจริงแล้วชาวราศีมังกรไม่ต้องกังวลปะ เพราะว่าคุณไม่ใส่ใจอยู่แล้วเดือนนั้น KP เห็นนะคะ โอ้ยตายแล้วฉันจะบ้าตายความหมายเดียวกันเลยอะ isolation นะคะกับ hermit ปลีกวิเวกนะจ๊ะที่รัก ก็ เป็นปีอ่ะเป็นเดือนแห่งการรีชาร์จเป็นเดือนแห่งการที่เพื่อนๆตื่นรู้เป็นเดือนของการค้นหาคำตอบของจิตวิญญาณของเพื่อนๆเองนะจ๊ะชาวราศีมังกรก็ congrats นะคะ มันเป็นอะไรที่ดีมากนะ พอเราเต็มนะเพื่อนๆมันไม่จำเป็นต้องแบบไปหาอะไรที่มันแบบ ไม่ deserve เราอันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะคะ activation นะคะในเดือนมกราคม พลังต่างๆของเพื่อนๆจะ activate ไม่ว่าจะเป็น sense เป็น ความอย่างรู้หรือเราจะพูดได้ว่าเหมือนเพื่อนๆตื่นนั่นแหละนะคะเดือนมกราคมเพื่อนจะตื่นจะ เซนส์มากขึ้นจะมองเห็นชัดเจนขึ้นจะรู้ มากขึ้นนะคะจะได้ยินมากขึ้น จะ มี wisdom มากขึ้น นะคะ โอ้ deception and envy เหมือนที่ KP บอกนะคะว่า ให้ระวัง ให้ดีๆนะคะว่า <laughs> คนรอบข้างนะอาจจะมีปัญหากับเพื่อนๆแต่ เพื่อนๆจงสบายใจแหละเป็นตัวเองอะดีที่สุดแล้วนะคะ deception กับ envy ก็เพื่อนๆไม่ได้แคร์อยู่แล้วนะคะเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะมันอาจจะเป็น question ไงสำหรับคนที่เขาไม่เข้าใจเราก็ปล่อยเขาไปเราไม่ต้องไปอธิบายอะไรนะคะแค่บอกไว้ให้รับมือเท่านั้นเองชาวมังกร เรื่อง การเงินการงานดี เรื่องความรัก เดือนมกราคมยังไม่ได้ยังไม่มีแต่มันยังไม่เป็นไรมันเหมือนแบบการรักตัวเองการหาคำตอบให้กับตัวเอง นะคะ KP จะไม่ดูให้เพิ่มนะเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเดือนกุมภาพันธ์นะคะชาวราศีมังกร 1 เตรียมตัวนะคะ2ยินดีด้วยนะคะ3ไม่มีอะไร <laughs> ขอให้ สนุกนะคะกับ journey นี้นะกับชีวิตของเพื่อนๆที่จะ ก้าวขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งนะคะชาวราศีมังกรนะรักแล้วก็เป็นห่วงนะคะดูแลสุขภาพดูแล ตัวเองให้ดีๆนะคะนะ see you next clip นะคะ next month นะจ๊ะ